นี่เป็นที่พักริมหาดปากบาราที่บอกเลยว่าสวยมากเติมเงินมาแค่คนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทก็ได้ที่พักวิวหลักล้านแบบนี้แล้วบูดิงบาราเป็นรีสอร์ทที่มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้ว เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆ ข้างๆห้องจะเป็นลานแคมปิ้งที่สามารถตั้งแคมป์ได้ในยามค่ำคืน หรือจะมานั่งจิบกาแฟชมวิวทะเลยามเช้า ส่วนภายในห้องของเขาก็คือจึ้งมาก ข้างในออกแบบตกแต่งออกมาได้สวยงามมากๆ ห้องกระจกวิวทะเล สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำก็คือกว้างมากมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย และมีความพิเศษของห้องนี้อีกหนึ่งอย่างที่ปิ๋วชอบมากๆนั่นก็คือ เราสามารถตื่นขึ้นมายามเช้านอนมองดูวิวทะเลได้แบบนี้เลยค่ะทุกคน คือมันเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนที่แบบตอบโจทย์สำหรับปิ๋วมากๆ คือทุกห้องจะมองเห็นวิวทะเลแบบนี้หมดเลยนะคะ ทุกคน มันเป็นการไปเที่ยวที่รู้สึกว่าคุ้มมาก จ่ายราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านมากๆ ใครที่มาเที่ยวปากบาราบอกเลยว่ารีบจองที่นี่ไว้นะคะ ตอนนี้คือคิวแน่นมากๆ ใครที่อยากพาร่างกายไปฮิวใจอยู่กับธรรมชาติแนะนำบูดิงบาราเป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจแน่ๆ